สวัสดีครับนักเรียนนะครับ ผมวันนี้อยู่ที่ตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างที่ 2.3 นะครับ ดังโจทย์นะครับที่ว่าโครงสร้างดังรูป A นะครับดังโครงสร้างดังรูป A นะครับถูกกระทำด้วยแรง 2 แรงคือแรง F 1 กับ F 2 นะครับ จงหาขนาดนะครับ 2 อย่างทั้งหาขนาดและก็ทิศทางนะครับ ครับมาดูกันเลยครับมาตีโจทย์กันนะฮะ มาตีโจทย์กันนะครับ รูปแรกดังรูป A นะครับ แรง F1 ให้มาเท่าไหร่ฮะ600นะครับ600นิวตัน F2 400 นิวตันนะครับ ภาพนี้น่าจะคุ้นเคยนะครับสำหรับ ระดับปวชนะครับ เรื่องแรง2มิติเนี่ยต้องช่ำชองนะครับ แต่ระดับปวสจะมีการหาทั้งขนาดแล้วก็ทิศทางนะครับ อันนี้ข้อนี้ก็หาไม่ยากครับ หลักการก็คือการ แตกแรงเข้ามุมนะครับ หลักการของไซน์คอสแทนนั่นแหละครับ การแตกเข้ามุมนี้ นะครับ เข้าแกน x นะแตกเข้ามุมก็คือใช้ cos นะครับ แตกแรงเข้ามานะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะมีทำหาได้2อย่างนะครับ ทั้ง f เข้าไปหา y ก็ได้นะครับ ก็คือใช้สาย นะครับแต่ตรงนี้ เราจะหาแรงในแกน x ก่อนนะครับ อย่างแรกนะครับ หาแรงในแกน x ก่อนก็คือ เราต้องแตกแรงตัว 400 นี้ด้วยนะครับ ตัว F2 เนี่ยเข้ามาหา F2x นะครับ F2x ก็คือมันหนีมุมก็คือใช้ไซน์นะครับ มาดูกันว่าเขาคิดยังไงนะครับ มาดูทิศนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือเขาจะมีวิธีทำมาให้นะครับ หลักการก็คือให้หา R กับ FR นั่นเองนะครับ หาแรงย่อยในแนวแกน x และ y ดังรูปนะครับมาดูขั้นตอนแรกนะครับ ตัวนี้ นะครับเขาให้หา F นะครับหาแรง F ผลรวมของแรงในแกน x นะครับในแกน x ทิศทางเป็นบวก อันนี้คือเขาสรุปว่าเป็นบวกนะครับมันในแกนบวกก็คือ x บวก นะครับไม้บรรทัดก็จะมี 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะครับตาม อัตราของจำนวนในแกนนะครับ ถ้าเป็นไปทางซ้ายนี่คืออะไรครับ ติดลบ1ลบ2ลบ3ลบ4ลบ5 x x x นะครับ ก็คือยาวไปเรื่อยนะครับ ไม่มีที่สิ้นสุดนะฮะ ไม่มีที่สิ้นสุด นะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือหาแรงในแกน x ก่อนก็คือซิกมาก็คือผลรวมของ แรงในแกน x นะครับ แรงในแกน x ก็จะหาได้จาก ผลรวมของ rx นะครับ r ในแกน x นะครับ ก็คือ ก็เอาตัวนี้ก่อนนะครับ ก็คือแตกแรงจาก F1 นะครับ F1 เข้ามาก็คือ F แรงเท่ากับนะครับ แรงคูณกับมุมนะครับ ก็คือ 600 ตั้งครับ600 ตั้ง นะครับ600 คูณกับแตกเข้ามุมคืออะไรครับ คอสนะครับคอสเท่าไหร่30 องศา นะครับคอส30 องศานะครับ ครับ cos 30 องศานะครับ ถ้าเป็นหลัก ทางคณิตศาสตร์นะครับ ก็จะใช้นิ้วครับ ส่วนใหญ่หลักๆนะในสมการของระดับ นักเรียนนักศึกษาเนี่ยเขาจะมีแค่30 45 60 ครับ 30 45 60 นะครับ การคำนวณก็มี 3 นิ้วก็คือเอานิ้วด้านทางซ้ายก็คือไซน์ด้านขวาคือ cos นะครับ 30 องศานะครับ 30 องศาหักนิ้วลงครับ ฝั่งไซน์เนี่ยก็คือเหลือ 1 นิ้วนะครับ จะเป็นส่วน 2 ครับ เป็น1ส่วน2นะครับฝั่ง cos เนี่ยมีครับ มี 3 นิ้วก็ใส่ square root ให้มันเป็น root 3ส่วน2ครับ ตอนนี้ก็ลองกดเครื่องคิดเลขมาครับ root 3ส่วน2เนี่ยเท่าไหร่นะครับ แล้วมาคูณ 600 แล้วก็มาลบ ตัวที่2นะครับ ฝั่งนี้ไม่มีฝั่งเดียวนะครับ ฝั่งนี้มีแรงออกมานะครับ แกน x ลงมาทางแกน x ไปทางขวาครับ แรงดึงไปทางขวานะครับ แรงดึงไปทางขวา 600 นิวตันทำมุม 30 องศา ก็คือได้ชุดนี้แล้ว นะครับ ชุดนี้แล้ว ส่วนมันมีแรงชุดอีกนะครับ ก็คือชุด F2 นะครับ ชุด F2 นี้นะฮะ F2 แตก หนีมุมนะครับ มาที่แกน x เหมือนกัน นะครับ แปลว่ามีศึกชิงครับศึกชิงกันอยู่ 2 ตัวคือ F1 กับ F2 นะครับ ตอนนี้มาดู F2 ก็คือ F2 มีแรง 400 นิวตันนะครับ หนีมุมทำมุม 45 องศามาที่แกน x นะครับ ก็คือ 400 คูณกับไซน์45 องศานะครับไซน์45 องศาคือหักนิ้วกลางลงครับ ซ้ายขวาก็จะเป็น square root 2หมดเลยครับ มี 2 นิ้ว มีเลข1เลขเดียวครับที่ไม่มีต้องใส่ square root นะครับ ก็คือ root 2ส่วน2นะครับ root 2มันจะมีห้อย 2 อยู่ครับ ถ้า คนจำหลักนี้ได้ก็จะใช้หลักนี้ได้นะฮะ นะครับ ก็จะกลายเป็นเท่านี้นะครับ ลองกดเครื่องเลขดูครับว่า root 3ส่วน2กับ root 2ส่วน2ค่าเท่าไหร่นะครับ คิดคำนวณชุดก้อนนี้ก่อนนะฮะ นะครับ root 3ส่วน2คูณกับ600นะครับ เรามาลบกับ 400 อันนี้ก็อีกก้อนหนึ่งนะครับ ใส่วงเล็บไว้คำนวณในวงเล็บก่อนนะครับ root 2ส่วน2นะครับ root 2ส่วน2พอลบกันได้แล้วจะได้ค่าเท่านี้นะครับ นักเรียนลองสังเกตนะครับว่าใครชนะครับ ระหว่างแรง 600 กับแรง 400 นะครับ แรงที่หักล้างกันแล้วเหลือ 200 นะครับ มันทิศทางไหน ไปทางแนวแกน x นะครับ เป็น x บวกนะครับ x บวก นะฝั่ง x บวกทางชนะนะครับ ก็เขาก็ทำเครื่องหมายมาให้เราดูแล้วครับตรงนี้ครับ นะครับ ไปทิศทางขวาในแนวแกนบวกนะครับ เห็นไหม มาดูอีกแกนหนึ่งครับ มีแกน x ก็ต้องมีแกน y นะครับ เพื่อจะหา total มันได้ว่าแรงลัพธ์มันอยู่ที่ตรงไหนนะฮะ มาดูแกน y เหมือนกันก็คือแรงนี้ F1 F1 แล้วฮะ ตีขึ้นไปแนวแกน y นะครับ ตีขึ้นไปนี่ปุ๊บ นะแนวแกน y นี่ครับ ก็คือ 600 คูณกับ ไซน์30 องศาครับว่าหนีมุมไงครับตรงนี้แตกขึ้นไปนี่ครับหนีมุม ครับหนีมุม นะครับแต่ตรงนี้นะครับมันไม่สามารถแตกลงมาหักลบนี้ไม่ได้และแตกเข้าตรงนี้อย่างเดียวครับก็คือ cos 400 cos 45 องศานิวตันนะครับ ครับนี่ก็คำนวณเหมือนกันนะครับแต่อันนี้มันบวกครับ นะครับไซน์30เท่าไหร่ครับ ทำนิ้วครับ30เศษ1ส่วน2ครับ ก็คือ600ครึ่งหนึ่งก็คือ300นะครับ แล้วก็ cos 45ก็ root 2นะครับ45อันนี้คืออะไรครับ cos นะฮะ cos ครับ แตกเข้ามุมใช้ cos root 2ส่วน2ก็คือ400คูณกับ root 2ส่วน2นะครับ root 2ส่วน2อันนี้1ส่วน2หรือ 0.5 นั่นเองครับคำนวณออกมานะครับทำทีในวงเล็บก่อนครับแล้วมาเครื่องหมายคืออะไรครับเอามาบวกกันนะครับเพราะว่ามันแตกแรงเข้าไปในแกนเดียวกัน นะครับ เข้ามาในแกนเดียวกันก็คือแกน y มันจะต้องเสริมแรงกันนะครับเสริมแรงกันเพราะมันดึงถูกดึงขึ้นนะครับดึงขึ้น นะครับถูกดึงขึ้น ดึงขึ้นไป นะครับดึงขึ้นไปในแนวแกน y นะครับผม ก็จะได้ผลรวมเท่ากับ500นะครับ 82.8 นิวตันนะครับทิศทางก็คือ ในแนวขึ้นนะครับ F R Y นะครับในแนวแกน y ทิศทางไหนทิศทางบวกครับเพราะว่าบนแกนนี้ก็จะเป็นบวก1บวก2บวก3บวก4บวก5ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ ส่วนต่ำลงมาในแกน y เนี่ยก็คือลบ1ลบ2ลบ3ลบ4ลบ5ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ ระดับต่อไปครับได้คะแนนได้ค่าของแรงออกมาเลยนะครับแต่ละแกนนะครับในแนวแกน ค่าแรงแนวแกนก็คือเอามาใส่สูตรนะครับก็คือผลรวมของแรงนะครับเท่ากับ square root นะครับ F นะครับ FRX กำลังสองนะครับ บวกกับ FRY นะครับยกกำลังสองนะ พอคำนวณในนี้นะครับยกกำลังสองก็คือ 236.8 นิวตันคูณกับตัวมันเองครับยกกำลังสองก็คือคูณกับตัวมันเองทีนึงก็คือ คูณกับ 236.8 นิวตันนะครับ คำนวณเสร็จแล้วก็พักไว้ก่อนนะครับแล้วก็มาดูฝั่งนี้ก็คือ 582.8 นิวตันยกกำลังสองเหมือนกันก็คือคูณตัวมันเอง2ครั้งครับ ไม่ได้คูณ2นะครับยกกำลังนะครับเลขยกกำลังก็คือการคูณกัน2ครั้งในเลขเดียวกันนะฮะ นะครับพอคำนวณได้แล้วมาบวกกันครับแล้วก็ถอด square root รากที่2ออกมาครับก็จะได้ทั้ง ผลออกมาคือ629นิวตัน นะครับ แล้วก็มาคำนวณหา มุมนะครับหามุมโดยใช้สูตร เซตาเท่ากับ tan -1นะครับ วงเล็บนะครับ fy นะครับ fy หาร fx นะครับแล้วก็ค่าเอาค่านี้เข้ามาใส่ครับ ค่านี้เข้ามาใส่เนี่ย ครับถอดแทนครับเครื่องคิดเลขนะครับ ในวันสอบก็จะต้องใช้เครื่องคิดเลขนะครับ คำนวณในนี้ก่อนครับแล้วก็มากดแทน-1ครับ ก็จะได้ผลนี้ออกมา ครับ สำหรับข้อนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับสำหรับแรง2มิตินะครับ ผมขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ